สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ คลิปนี้มาคุยกันเรื่อง ใบด่าง ใบเหลือง หรือที่เราเรียกกันว่าไวรัส ซึ่งจะเกิดขึ้นกับถั่วฝักยาว พริก มะเขือ รวมไปถึงพืชอื่นๆนะครับ พร้อมวิธีป้องกันและรักษา ก่อนอื่นเรามารู้จักสาเหตุกันก่อนนะครับว่า สาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไร มันเป็นได้ยังไง สาเหตุหลักๆนะครับ เกิดจากจำพวกหวี่ขาว เพลี้ยไฟ เพลี้ยจำพวกปากดูดต่างๆนะครับ จำพวกไรจำพวกเพลี้ยตัวอ่อน ซึ่งเป็นพาหนะนำพาซึ่งโรคไวรัสใบด่าง รวมไปถึงอาจจะนะครับ เมล็ดพันธุ์ด้วยและดินของเรานะครับ แต่สาเหตุหลักๆที่พบเจอกันบ่อยที่สุดเนี่ยก็มาจากจำพวกเพลี้ยนะครับ เพลี้ยไฟหวี่ขาว จำพวกไรแดงไรขาว จำพวกเพลี้ยตัวอ่อน เพลี้ยปากดูดทุกชนิด ซึ่งโรคนี้นี่เขาเรียกกันว่าโรคปราบเซียน เซียนปลูกมากี่ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี พอมาเจอโรคนี้ งงนะครับ แก้ไม่ได้ แก้ไม่ถูกวิธีสักที ยาตัวไหนก็เอาไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเราทราบสาเหตุกันแล้วว่ามันมาจากไหน ไอ้เจ้าโรคไวรัสเนี่ย เราก็ต้องมีวิธีการป้องกันนะครับ ให้พี่น้องเนี่ยป้องกันตั้งแต่เบื้องต้น โดยการฉีดพ่นสารกำจัดจำพวกเพลี้ยพวกแมลงเนี่ยทุกชนิดให้มันได้ คุมแมลงให้มันได้ ถามว่าคุมแมลงได้แล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นเลยหรือบ่าวต้น มันก็อาจจะมีเป็นบ้าง แต่ไม่เยอะ ถ้ามันเป็นไม่เยอะนะครับ สองสามต้นถ้าเป็นพริก ถ้าเป็นถั่วก็เหมือนกัน ให้พี่น้องตัดสินใจนะครับว่าจะเอาไว้หรือจะรักษา ถ้ามันไม่เยอะผมแนะนำให้พี่น้องเนี่ยถอนทิ้งเสียดีกว่านะครับ เพื่อตัดวงจรของโรคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการฉีดพ่นจำพวกเชื้อราจำพวกสารจับแมลง โรยปูนขาวไปที่หลุมนะครับ ที่เราถอนทิ้ง อันนี้คือการแก้ไขต่อเมื่อเราพบเจอเวลามันเป็นนะครับ ให้พี่น้องได้ฉีดพ่นสารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงให้มันได้นะครับ คุมแมลงให้มันอยู่ เพราะไอ้เจ้าตัวหวี่ขาวเพลี้ยไฟเพลี้ยปากดูดทุกชนิดเนี่ยมันเป็นพาหนะนำมาซึ่งโรคจำพวกใบไวรัสใบด่างใบเหลืองนะครับ ยาที่ว่าดีๆที่โฆษณาทางเพจต่างๆเนี่ย ผมเคยลองมาใช้แล้วครับ รวมไปถึงพี่น้องหลายๆท่านในหลายสวนเนี่ย ก็เคยซื้อมาใช้ มันก็เอาไม่อยู่นะครับ มันรักษาไม่ได้ ซึ่งวิธีแก้ของผมเนี่ย ผมก็ใช้นมสดหรือว่านมจืดเนี่ย ซึ่งเป็นกล่องนะครับ เป็นนมจืด ผสมกับสารกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงเนี่ย ฉีดพ่นทุกครั้งที่ผมพ่นสารกำจัดแมลงนะครับ บางครั้งก็ฉีดนมอย่างเดียวครับ หนึ่งกล่องต่อน้ำยี่สิบลิตร ไม่ได้ผสมสารกำจัดแมลงก็มีนะครับ หรือจะผสมพร้อมกันก็ได้ มันก็พอช่วยได้นะครับ แล้วก็หลังๆมาก็ไม่เป็นนะครับ ไม่มีเจ้าพวกโรคนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามันได้ผลขนาดไหน คือแนวทางที่ผมทำเนี่ย มันก็ได้ผลอยู่นะครับ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็แนะนำไปหลายๆท่าน เพื่อนๆกันก็เอาไปใช้วิธีนี้ มันก็ได้ผลอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่น้องอยากจะลองก็เอาไปลองดูนะครับว่ามันจะได้ผลไหมเหมือนที่ผมทำนะครับ ลงทุนก็ไม่เยอะครับ นมแค่กล่องละสิบกว่าบาทนะครับ ผสมกับจำพวกสารจับแมลงทุกรอบที่เราฉีดนะครับ ฉีดให้กับพืชของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาว พริก มะเขือหรือพืชอื่นๆ ที่เราเกรงว่ามันจะเป็นนะครับ ป้องกันไว้ดีที่สุดครับพี่น้องนะครับ พอเรารู้แล้วว่าสาเหตุเนี่ยมันมาจากอะไร เราก็ต้องไปกำจัดตัวนั้นก่อนครับ อย่าปล่อยให้มันเป็น ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ย มันรักษายากนะครับ หัวใจหลักของการรักษาพืชของเราไม่ให้เป็นโรค ต้องมีสารกำจัดแมลงนะครับ พร้อมยาเชื้อรา สองตัวนี้นี่คือหัวใจหลักของการปลูกพืชทุกชนิด ต่อให้เรามีปุ๋ยดี ฮอร์โมนดี อาหารเสริมของพืชดีขนาดไหน แต่ถ้าเราเอาเพลี้ย เอาแมลง กำจัดเจ้าพวกเชื้อราต่างๆไม่อยู่ ยังไงมันก็ไม่เป็นนะครับ ผลผลิตยังไงก็ไม่ได้เก็บ หรือจะได้เก็บก็ไม่เต็มที่นะครับ นี่คือหัวใจหลักของการทำเกษตร ยาเชื้อรา สารกำจัดจำพวกแมลงทุกชนิดเนี่ยมันต้องมีนะครับ และมันต้องใช้ทุกรอบ ห้า วันถึง เจ็ด วัน มันถึงจะปราบไอ้พวกเพลี้ย ต่างๆเนี่ยอยู่ แล้วก็ยาเชื้อราก็เช่นกันนะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณนี้ครับ ทุกๆ ห้าหรือ เจ็ด วันครั้งเนี่ย มันถึงจะปราบไอ้เจ้าพวกโรคเชื้อราต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางดินทางใบนะครับ นี่คือหัวใจหลักนะครับของการทำเกษตร ของการปลูกพืช ไม่ใช่ว่าเราไปเน้นอยู่แต่ปุ๋ยดีๆฮอร์โมนดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้อง ยานะครับมาก่อน ยาเชื้อรา ยากำจัดแมลงกำจัดเพลี้ยครับ สำคัญกว่าเนื้อสิ่งใดนะครับ น้ำก็เช่นกันครับ การให้น้ำเนี่ย ไม่จำเป็นต้องให้เยอะให้แฉะจนเกินไปนะครับ ให้พอแต่ชุ่มๆนะครับ พอดีพองาม แล้วพืชเราก็จะสวย นะครับ ถ้าเราให้เยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะ ทำให้เกิดโรคทางรากนะครับ โดยเฉพาะเชื้อราทางรากโรคโคนเน่ารากเน่าเนี่ย มันจะมาเยี่ยมมาเยือนเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถามว่ามันยากไหมการทำเกษตร ก็พี่น้องหลายๆท่านที่ทำมาหลายปีนะครับ ก็บอกว่าไม่ยาก แต่ไม่เจอไอ้เจ้าพวกโรค ใบด่างใบเหลืองโรคไวรัสเนี่ย ก็ทำใจหน่อยแหละลำบากนะครับเพราะมันรักษาไม่ได้ หลายๆท่าน เจอทั้งใบหงิกอันนั้นเพลี้ยไฟครับ เจอทั้งไวรัส ร่วมกันเลยนะครับ เป็นอยู่ในต้นเดียวกัน รักษาไม่หายรักษาไม่ได้ก็ถอนทิ้ง หลายๆท่าน ถอนทิ้งเป็นไร่ ถอนทิ้งทั้งสวนเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้น ดีที่สุดคือป้องกันครับผม คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีส์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้า เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ